ครับผมก็สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านครับผมเนี่ยสู่รายการ Channel ครับผมวันนี้เรามาแกะกล่อง Unbox ครับผมเป็น อ่า wireless charge ครับผม ราคาได้มา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม ได้มาถือว่าถูกนะ เห็นเขาว่า flash sale แต่ตอนนี้ก็เซลล์อยู่นะ เดี๋ยวถ้ามันดีเดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้ดูกันนะ นี่ ชื่อ unbox มาทางด้านหลังแบบนี้ แกะมาเป็น เฮ้ยเขาเขียนว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่ เป็นรับประกันหนึ่งปีตั้งแต่วันที่สั่งซื้อกรณีที่เคลมสินค้าต้องมีอุปกรณ์และกล่องสินค้า ต้องเก็บกล่องนะสำหรับชิ้นนี้ แล้วก็ตกลงแต่หากชำรุดหมดประกันทันที เคลมสินค้าตรงรุ่นรหัสตรงรุ่นเท่านั้น และไม่เปลี่ยนคืนเป็นเงินหรือสินค้า แกะมานี่เลย เป็น wireless charge นะ เขาไม่ได้อ่าติดสกอตเทปมานะ เป็นแบบนี้เลย packaging ดีนะครับผม แล้วก็มีมอกด้วย อันนี้ถือว่าสำคัญเลย นี่ มีมอกตรงนี้ด้วย ห่อเป็นซีลแบบนี้มานะ อันดับแรกเลยทำการแกะซีลก่อน เป็น open ก็ต้องแกะตรงนี้ ผมไม่รู้จะแกะไงเลย อ่ะ เริ่มจากตรงนี้ก่อนแล้วกัน นี่เอาข้างได้ก่อน ตรงนี้ขอบขอบ นี่คัตเตอร์ก่อน อันนี้ดีกว่า นี่คมกว่าไล่ขอบขอบไป พยายามรักษาซีลนะ ซีลเสร็จปุ๊บก็ เออ ซีลไม่รอดละ แกะๆเลยดีกว่า นี่ เออ แกะออกมาเป็นแบบนี้ นี่ก็มีตัวนี้เป็นเทปอีกทีหนึ่ง เราก็ทำการแกะอย่างนี้ได้เลย จะมีแบบนี้ดึงออก ปั๊บ นี่แกะตรงนี้ออกได้เลย ทำการแกะออกมานะ ข้างในจะเป็นถาด พลาสติกนะ เอาแพคเกจจิ้งข้างใน ไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ แต่ก็โอเค แพคเกจจิ้งข้างนอกเนี่ยเขาทำออกมาได้ดีนะ อันนี้เป็นคู่มือการรับประกันที่เราไม่ค่อยได้อ่านกันนะ ก็มีนี่เลยมอกเขาระบุชัดเจนว่ามีมอกแล้วก็มีภาษาไทยด้วยนะ แบตเตอรี่เนี่ยเป็นยี่ห้อ ดี เอส นะครับผม เป็นยี่ห้อที่ ผมเห็นเขาใช้กันเปลี่ยนพวกแบตเตอรี่ iPhone อะไรอย่างนี้นะ มีมอกได้มาตรฐานจากไทยแน่นอน อันนี้ไม่ต้องห่วงนะ อันนี้เป็นที่ชาร์จเป็น Type C นะ ไม่ใช่แบบ ยู เอส บี ปกตินะ ตัวนี้ก็คือแบตเตอรี่หมื่นแอมป์ตามที่เขาบอก ผมไม่สามารถไปพิสูจน์ได้ว่าหมื่นแอมป์จริงหรือเปล่า แต่ก็นี่เลย เป็นพอร์ตนะ ตัวนี้มีพอร์ต Type C แล้วก็พอร์ต ยู เอส บี ปกตินะ แล้วก็ตัวนี้เป็น Wireless Charge หมื่นมิลลิแอมป์เห็นไหม ตัวนี้เขาปักมอกไว้เลย นี่ มีรูด้านข้างเป็นปุ่มตัวนี้ ปุ่มขึ้นไฟเขาไม่ได้แสดงเป็นตัวเลขนะ แต่ก็มีพวก standby ต่างๆอยู่ตรงนี้ ตัวรอบข้างไม่มีอะไร เดี๋ยวลองแปะดูนะ ว่ามันจะชาร์จได้ไหม อ่ะ นี่ติดเลยเห็นไหม ลองกับ iPhone สิบเอ็ด ติดเลย แต่ว่า iPhone สิบเอ็ด มันไม่ได้เป็น MagSafe ใช่ไหมล่ะ เวลาแปะก็เลย ไม่ได้ติดกัน แต่ว่าก็ชาร์จเข้านะ อันนี้ชัดเจนเลยว่าชาร์จเข้า ลองดูใหม่ แล้วก็แปะ นี่ชาร์จเข้า ก็ถือเป็นแบบนี้ได้เลย นี่เวลาชาร์จก็ไฟจะขึ้นแสดงเป็นสถานะแบบนี้นะ ตอนนี้น่าจะมีแบตอยู่ที่สาม สามขีด มันจะมีสี่ขีด ไม่ได้บอกเป็นเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้น่าเสียดาย แต่ก็โอเค เข้าใจได้ ผมไม่มีตัว Wireless Charge ให้ลอง แบบเป็น MagSafe อะ แต่ตัวนี้ใช้งาน MagSafe ได้นะ แจ้งกันก่อน อันนี้ลอกออก นี่สวยงามนะผมว่า ตัวนี้ไม่รู้ว่าอนาคตจะลายหรือเปล่า แต่ว่า รวมๆแล้วผมว่าหรูหราเลยนะ มีติดแค่แพคเกจจิ้งตัวนี้ที่ผมรู้สึกว่ามันก้องแก๊งไปหน่อย ส่วนสายเนี่ยเขาให้ น่าจะให้ สี่ ทู สี่ นะ แต่ไม่รู้ว่าตัวมันเองอะชาร์จ สี่ ทู สี่ ได้ไหม เดี๋ยวต้องมาลองดูอีกทีนึง แต่ว่าณเบื้องต้นก็คือเนี่ย แปะไปชาร์จขึ้นเลย เป็นแบบนี้ อันนี้ถ้าชาร์จมันก็จะขึ้นไฟมานะ อันนี้มันไม่ขึ้น ถ้าเราอยากรู้อะไรต่างๆก็กดตัวนี้ นี่ก็จะขึ้นมาว่ามีแบตเตอรี่อยู่ทั้งหมด สามช่องจากสี่ช่องนะ ลองแปะชาร์จอีกรอบหนึ่ง ก็เข้า ทีนี้ก็ไปหาสายมาละ ในสาย iPhone นะ เสียบทดลองดู อันนี้เป็น Type C to Lightning นะ เสียบ Lightning กับ iPhone สิบเอ็ด ขึ้นเลย นี่ เป็นแบบนี้เลย เรามาดูที่กำลังชาร์จไฟดีกว่า กำลังชาร์จไฟเนี่ย เขาระบุไว้แบบนี้เลยนะ กล้องไม่เห็น ชาร์จไฟเป็นที่ ยู เอส บี ซี ยี่สิบ วัตต์ แล้วก็ ยู เอส บี เอ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ ส่วน Wireless Charge เนี่ยเป็น ห้า วัตต์ เจ็ดจุดห้า วัตต์ สิบ วัตต์ แล้วก็ สิบห้า วัตต์นะ ชาร์จเร็วสุดได้ สิบห้า วัตต์เลยนะสำหรับ Wireless Charge ก็หลักๆคือไว้ใช้กับ iPhone แหละ เพราะว่ามันเป็น MagSafe อะเนาะ นี่เลยก็มีรายละเอียดต่างๆข้างกล่องนะ ชัดเจนมากเลย packaging ผมว่าภายนอกรวมๆแล้วสวย มีแค่ packaging ภายในที่ไม่สวย แต่วัสดุเนี่ยรวมๆแล้วโอเคนะ ผมว่าพรีเมียมพรีเมียมเลย นี่ตัวนี้ก็จะบอกพวก detail รายละเอียดต่างๆ ตรงด้านนี้ นี่ชัดเจนหมื่นมิลลิแอมอันนี้เนื่องจากเขาเป็นแบรนด์แล้วได้มอกเนี่ย ไม่ต้องกลัวว่าหมื่นมิลลิแอมเขาจะโกงนะ อันนี้น่าจะหมื่นจริงๆ นี่เลย พกพาง่ายนะผมว่ามันเล็กๆกระทัดรัดเองหมื่นเดียวอะหมื่นเดียวได้ขนาดเนี้ยก็กระทัดรัดพกพาไปได้สะดวก ถ้า iPhone สิบเอ็ด ถ้าอยากจะได้ตัว MagSafe มันก็มีเคสเฉพาะที่เพิ่มแม่เหล็กให้เป็น MagSafe อยู่ แต่อันนี้ไม่มีนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ packaging ตัว MagSafe ที่เป็น power bank นะครับผม ก็ยี่ห้อนี้ครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยครับผม ไปแล้วครับสวัสดีครับ